โอเคครับก็กลับพบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะครับข้อสอบฟิสิกส์วิชาสามัญนะครับมกรา58นะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าฟองอากาศที่มีผิวน้ำนะครับมีที่ผิวน้ำเนี่ย มีปริมาตรเป็นกี่เท่านะครับของ ฟองอากาศอันเดียวกันนะครับเมื่อความว่าอยู่ในความลึก h นะครับแล้วเขาก็ให้ค่าต่างๆมานะครับแล้วก็บอกว่า อุณหภูมิของน้ำมีค่าคงที่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องคำนึงถึงความตึงผิวครับ ข้อนี้เนี่ยเนื่องจากอุณหภูมิคงที่ใช่ไหม เราก็เริ่มจากสูตรของกฎของบอยนะครับคือ P1 V1 นะครับเท่ากับ P2 V2 นะครับไม่ต้องคำนึงถึงอุณหภูมินะเพราะว่าอุณหภูมิคงที่ เราต้องการสมมุติผมให้อันนี้เป็น state ที่ 1 อันนี้เป็น state ที่ 2แล้วกัน โจทย์กำลังถามหา state ที่ 1 หาร state ที่ 2 ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็แค่ย้ายสมการมาเป็น P2 ส่วน P1 P2 เนี่ยมันมีอะไรความดันตรงนี้มีอะไรบ้างก็มีบรรยากาศถูกไหมมี PA บวกกับ rho GH นะครับ ก็เท่ากับ PA บวก rho GH นะครับ rho GH ส่วนใน P1 เนี่ยมันมีอะไร P1 ก็มีแค่ PA นะครับเพราะว่า H เนี่ยยังไม่อยู่ผิวน้ำนะครับก็มีแค่ PA ก็แค่หารกันนะครับจับ PA หาร PA ได้ 1 นะครับบวกกับ rho GH นะครับหาร PA ตอบ choice ข้อที่ 4 ครับโอเคก็สงสัยข้อนี้ใช่ไหมเม้นถามใน YouTube เม้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับก็ถ้าหากใครสอบ A-Level Physics นะก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ